สูงถึง แปดจุดเก้าห้า คะแนนครับ และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนเทศบาลปลายบาง วัดอุบลวนาราม จากจังหวัดนนทบุรี ไปเอาใจช่วยพวกเขาพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนเทศบาลปลายบาง วัดอุบลวนาราม จากจังหวัดนนทบุรี กับบทเพลงแนวหลังยังคอยค่ะ
ใจจะขาดลงไปร้อนร้อนเมื่อถึงตอนวันที่พี่ลาจากแทบขาดใจน้ำตาไหลพรากคนที่เคยรักต้องมาจากไกลสู่ชายแดนน้องแสนอาลัยใจเอ่ยใจไม่เคยจากกันเอ่ยช่อดอกอ้อตัวน้องจะรอไม่เปลี่ยนแปรผันเอ่ยช่ออันฉันจะเฝ้ารอวันพี่นั้นคืนมาไทยเราต้องเป็นไทยนานวันชาติสำคัญนะพ่อทหารกล้าเกิดเป็นชายพี่ได้นี้นะชาติศาสนานั้นเหนือสิ่งใดอีกราชวงศ์ทุกพระองค์ยิ่งใหญ่ศูนย์รวมใจของไทยใหญ่หลวงเอ้ยช่อดอกรักใครมาหาหักเราต้องแหนห่วงเอ้ยช่อพุ่มพวงเพื่อไทยทั้ง ปวงเราต้องยอมพลี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิลาสินีขุนเศรษฐี ชื่อเล่นชื่อน้องแนนค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ
นี่ร้องเพลงมานานหรือยังคะสำหรับตัวน้องแนนเนี่ย
นานค่ะ แต่ไม่ได้ออกเวทีเลยค่ะ
อ๋อ ขอกำลังใจเลย
ก่อนอื่นนะคะ หนูขอกำลังใจ หนูขอขอบคุณท่านนายกพงศักดิ์อัจฉริยะประสิทธิ์ที่สนับสนุนงานทุกอย่าง แล้วก็ขอขอบคุณท่านผอ.พันพรทองมี ที่ช่วย
สนับสนุน
สนับสนุน พวกหนูทุกทุกครั้งค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง สนับสนุนทุกครั้ง
ค่ะคุณฝนค่ะ
น้องน้องแนนจ๋าเอาที่พี่ฝนชอบก่อนนะที่พี่ฝนชอบก็คือไอ้ตรงไหนที่คำควรจะรวบรวบรวบเนี่ยหนูก็รวบได้ดีพี่ฝนชอบนะคะคือไม่ยืดไม่หย่อนตรงไหนรวบหนูก็รวบทำได้ดีตรงนี้พี่ฝนชอบตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าที่เป็นคำสั้นคำยาวถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีเนี่ยเพลงมันก็จะเหมือนกระชับขึ้นฟังแล้วดูดีขึ้นนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายอาจจะมีลูกคอลูกเอื้อนที่จะต้องไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะฝึกฝนเพิ่มเติมก็อยากจะให้ฝึกฝนต่อไปอย่าทิ้งนะคะถึงแม้ว่าวันนี้คะแนนผลออกมาจะเป็นยังไงแต่ว่าพี่ฝนก็ภูมิใจที่หนูรักเพลงลูกทุ่งเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ฝนค่ะ ในเรื่องของโชว์ค่ะ ครูเบิร์ตค่ะ
อันดับแรกก่อนเลยคือหน้าตาก่อน หน้าตาก็รองพื้นอาจจะต้องเนียนกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่โอเคแล้วไม่จัดและดี คราวนี้มาเทคนิคการเต้น ฐานคำว่าฐานก็คือการทรงตัวของทีมเนี่ยดูแปลกๆ นั่งดูอยู่ต้องนาน เอ๊ะทำไมมันแปลกๆ ในช่วงเชื่อมต่อท่าจากท่าหนึ่งไปอีกท่าหนึ่งดูแปลกๆ แปลกอย่างไร อ๋อ รองเท้า เขาไปใส่รองเท้าส้นสูง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส้นสูงแบบแข็ง เวลาเดินเขาก็เลยระวัง มันก็เลยเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ ผมว่าถ้าเป็นส้นแบนนะครับ หรืออาจจะไม่ใส่เลยก็ได้เนี่ย จะทำให้ศักยภาพในการเต้นเขามากขึ้น โดยรวมก็เป็นทีมที่มีพื้นฐานใช้ได้นะครับ มีมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปได้ดีอีกกว่านี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นแนวหลังต่อไป หรือจะมาเป็นแนวหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องลองดู
อ้าว มาลุ้นกันค่ะ
จาก สิบสอง โรงเรียนนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเอาโรงเรียนที่เก่งที่สุดนะครับสองโรงเรียนเท่านั้นเข้าไปชิงกันนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ บัลลังก์ที่หนึ่งนะครับโรงเรียนนินรัตน์อนุสรณ์จากจังหวัดสมุทรปราการ แปดจุดเก้าห้า หนูยังอยู่บัลลังก์เดิมลูก คราวนี้เรามาลุ้นนะครับโรงเรียนเหรียญทองวิทยานะครับจากจังหวัดนครราชสีมา เจ็ดจุดเจ็ดห้า ถ้าเขาได้มากกว่า เจ็ดจุดเจ็ดห้า นั่นคือ หนูกลับบ้านเลยนะลูกนะและโรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดอุบลวนารามจังหวัดนนทบุรี ทำคะแนนไปได้ เจ็ดจุดเก้าห้า ครับ
โอ้ได้ขึ้นบัลลังก์จนได้ อามาค่ะ
ไม่เลย
น้องแนนค่ะรู้สึกยังไงบ้างเราได้ขึ้นบัลลังก์นะ
ดีใจค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ไหมคะ
มาค่ะ
ไหนเอ่ย อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ อยากพูดอะไรถึงคุณแม่ไหมคะ
แม่หนูทำได้แล้วนะ
อ่า
เอาละ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงบัลลังก์แล้วนะคะถ้าอย่างนั้นค่ะต้องเชิญโรงเรียนเหรียญทองวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมาลงมาข้างล่างเลยค่ะ
เชิญนี่เลยครับมานี่เลยลูก มาทางนี้ลูกมาทางนี้เร็ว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 
อยากจะขอขอบคุณใครคะเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้ว
ค่ะ ขอขอบคุณครูฝนกับครูเบิร์ตนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ คุณแม่ ขอบคุณคุณคุณครู ผู้ฝึกสอนค่ะ
อ๋อดีขึ้นเลยเห็นไหมคุณครูเลย
ยอดเยี่ยม
คุณคร
เห็นชัดๆเลย
ู
โรงเรียนเหรียญทองวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะก็ทำคะแนนไป เจ็ดจุดเจ็ดห้า ค่ะก็เลยต้องกลับบ้านไปก่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้และจักรยาน แอล เอ นะคะ หนึ่งหมื่น บาท
โชคดีลูกโชคดี
ไปค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องๆจากโรงเรียนเหรียญทองวิทยาจังหวัดนครราชสีมาที่ต้องกลับบ้านไปก่อนโดยเสียตำแหน่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับสองไปให้กับโรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดอุบลวนารามจังหวัดนนทบุรี กับคะแนนที่ทำไว้ เจ็ดจุดเก้าห้า คะแนนครับ สัปดาห์หน้าเรายังเหลือน้องๆอีกหลายโรงเรียนที่ต่อแถวเข้ามาชิงบัลลังก์กันห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
เจียมใจเนาะคนเครื่องไฟรับจ้าง
แต่ตอนนี้ไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าครับ